พี่น้องจ๊ะยายลินกำลังสิไปเฮ็ดงานพี่น้อง ฝนงาดเม็ดแล้ว <laughs> นี่แหละเมืองนอก ฮอดไสแล้วพี่น้อง ลัดเลาะจูงจักรยานลัดเลาะไปทั่วทีปค่ะ โบสถ์ อืม ยายลินสิข้ามทาง แต่ละมื้อจูงรถแล่นข้ามทางจั่งซี้ซุมื้อพี่น้อง เอ้ารถมา ไปได้บ่ เอา เอาฟ้าวมาเด้อรถเอ้ย แล่นแล่นแล่น <laughs> จั่งซี้ล่ะพี่น้องสภาพยายลิน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คน เสียงเจ้าเจียวยายลินจูงจักรยานย่าง อันอยู่แถวแถวหม้องสิไปเฮ็ดงานพี่น้องจ๋า ฝนตกหัวตะ งาดเม็ด ค่ะมื้อนี้ยายลินมีเวลาน้อยยายลินก็เลย จูงรถจักรยานไปนำเว้าไปนำเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องเห็น อ่าบรรยากาศ ทางย่างยายลินไปเฮ็ดงานนำ ค่ะยายลินไปทางลัดเอาพี่น้องลัดเลาะไปทั่วทีป พี่น้องจ๋า เมื่อวานนี่ยายลิน โอ้ย เกือบแม่นใจขาดพี่น้องยายลินย้านหลาย อยู่ในตึกหม้องเฮ็ดงานยายลินนั่น อ่าคนติดยา แล่นแทงกันอยู่เทิงตึกชั้นยายลินเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ยายลินเฮ็ดงานแต่ละมื้อนั่นระวังระวัง ย้านพี่น้อง ค่ะ ถือมีดแล่นไล่คุมกันอยู่เทิงตึกแหมพี่น้องเอ้ย ยายลินก็ซักตาย แล่นเข้าไปอยู่ในอั่นห้องน้ำพี่น้องยายลินลี้เจ้าของอยู่ในห้องน้ำจนกว่า อ่าทาง officer เพิ่นสิขึ้นมาจัดการเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นสิ่งเดียวที่ยายลินสิช่วยเหลือเจ้าของได้ในยามเหตุฉุกเฉินจั่งซี้นะคะ ค่ะ หม้อง ยายลินเฮ็ดงานนั่นค่อนข้างจะอันตราย <laughs> ดอกไม้งามๆพี่น้องจ้า ค่ะ หม้องยายลินเฮ็ดงานค่อนข้างสิอันตรายพี่น้อง ค่ะช่วงสายๆเวลายายลินเข้าตึกไปแล้วแต่ละมื้อเหตุการณ์บ่ซ้ำอย่างกันพี่น้องเอ้ย ค่ะเพราะว่าตึกที่ยายลินเฮ็ดงานนั่น มีทั้งคนบ่ใคร่เต็ม คนประสาทเสีย แล้วก็คนติดยาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตึกที่ยายลินเฮ็ดงานประจำอีหลีนั่นบ่แม่นแต่บ้านพักคนชรานะคะ ก็สิเป็น อ่าบ้านพักของ คนไร้บ้านพี่น้อง คนไร้บ้านก็สิมีหลากหลายรูปแบบ มีหลากหลายรูปแบบพี่น้อง มี มีซุแนวว่าซั่นต่อไป มีซุแนวที่เข้าไปอาศัยอยู่ในตึกหลังนั้น จนกว่ารัฐบาลสิหาบ้านให้อยู่ได้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ดูแลประชาชนเพิ่นดีอยู่ดอกพี่น้องจ๋า ถ้าบ่มีอีหลีเป็นตายจั่งใดเพิ่นก็กอบก็อุ้มเอาอยู่ค่ะ แต่ว่าคนที่เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยความเคยชินหรือว่าเป็นสันดานของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าสิบ่ค่อยชื่นชมในการที่ถูกรัฐบาลช่วยเหลือพอปานใดนะคะ ในส่วนของผู้ที่ที่บ่โอเคปานใด ผู้ดีก็ดีอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ผู้ดีเพิ่นก็ดีอยู่ค่ะ บัดนี้แล่นเลยคุ้มอันแทงกันพี่น้องเอ้ย ใครอยู่บ่เห็นมีผู้ใดบาดเจ็บยายลินก็ตื่นเสียงฮ้องเนาะค่ะเนาะ แล่นเข้าห้องน้ำพี่น้องล็อกเจ้าของเงียบกริบในหันละสั่นทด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 อยู่ เออ บาดนี้จักหน่อยบ่ทันโดนดอกตำรวจมาพี่น้อง ตำรวจมารถตำรวจเต็มหน้าตึกพี่น้องเอ้ยค่ะ แล้วไปช่วงเช้ายายลินบ่มีโอกาสลงไปเบิ่งเหตุการณ์ต่างๆดอกค่ะ เฮาเป็นพนักงานทำความสะอาดก็ต้อง save เจ้าของให้ได้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้ เฮ็ดงานก็เหลียวหน้าเหลียวหลังระแวดระวังอ่าในทุกๆด้านนะคะ เวลาเฮ็ดงานอยู่ตึกหม้องยายลินเฮ็ดงานนั้น เพราะว่าอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกเวลาบางคนเขาสมองบ่ดี เขาก็ทำลายเราได้ แต่ว่าในตึกนั้นมันมีกล้องพี่น้อง มีกล้องอยู่ทุกมุมตึกนะคะ ค่ะ ดังนั้นแล้วบ่ว่าสิเป็นจั่งใดกล้องเพิ่นก็สิเห็น กล้องเพิ่นก็สิเห็นการกระทำทุกอย่างในตึกนั้นในแต่ละชั้น ในแต่ละช่องนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องช่วยเหลือเจ้าของช่วยเหลือเจ้าของให้ได้มากที่สุดในขั้นพื้นฐานเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพนักงาน officer ที่อยู่ในตึกของยายลินเพิ่นนั่งอยู่ออฟฟิศข้างล่างมองกล้อง กล้องเอ่อ ซี ซี ที วี ที่เพิ่นเอิ้นอยู่ข้างล่างนะคะ เพิ่นบ่ได้อยู่เทิงตึกกับยายลินเด้ ดังนั้นพนักงานทำความสะอาดที่มีอยู่สองคนอ่าประจำตึกน่ะ อยู่ต้องคอยดูแลเจ้าของเอาเอง อยู่ไผอยู่มันพี่น้องสั่นไผสั่นมัน รับผิดชอบโตเจ้าของให้ได้ค่ะ บาดนี้เอาช่วงเช้า เหตุการณ์ตื่นเต้นผ่านไปแล้วเรียบร้อยบาดนี้พี่น้อง โอ้ยเมียกับเมีย <laughs> เหตุการณ์ตื่นเต้นผ่านไปแล้วบาดทีนี้ตกมาช่วงบ่ายพี่น้องเอ้ย ช่วงบ่าย ก่อนยายลินเลิกงาน ยายลินเถียง <laughs> เถียงกันกับฝรั่งพี่น้อง ค่ะ ปกติยายลินก็บ่ค่อยหัวซานะคะยายลินสิหลีกเลี่ยงกับฝรั่ง ที่มีทัศนคติแบดอย่างเช่นดูถูกเฮามองมองดูถูกเฮาหรือว่าย่างกายแล้วเบะปากเบะคอใส่เฮานี่ ยายลินก็สิทำเป็นบ่รู้บ่เห็น เอ่อมาตลอดนะคะเพราะว่าตึกที่ยายลินทำงานนี่ หลากหลาย ผู้คนเข้าออกเวียนว่ายอยู่ในนั้น เพื่อมาขอความช่วยเหลือของรัฐเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นแล้วผู้ดีก็หลายผู้บ่ดีก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย บาดเนี่ยเอ้า ยายลินก็ใส่ความอดทนเอา เออ บ่หัวซาเอามีหน้าที่ถูๆไป เออเขากวนเฮาหม้องหั้นเฮาก็ย่างไปเฮ็ดหม้องอื่น เออยายลินพยายามหลีกเลี่ยงที่สิปะทะหรือว่าหลีกเลี่ยงที่สิ อ่า เจอบุคคลเหล่านี้แต่เมื่อวานยายลิน บ่ได้หลีกพี่น้องยายลินถูพื้นอยู่ การถูพื้นของเฮาเฮาก็ต้องวางป้าย ป้ายเหลืองๆเพื่อบอกให้ทุกคนรู้ว่าพื้นเปียกเด้อ ที่เฮาต้องวางป้ายมันเป็น ตามกฎหมายของของการทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะอ่าเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮากำลังทำงาน ถ้าเพิ่นล้มหัวแตกหัวหยังมาเพิ่นก็สิตำหนิเฮาบ่ได้ ค่ะ แล้วบาดนี้ ฝรั่งนี่มันก็ฉลาดเด้ ถ้าเฮา อ่าถูพื้นแล้วเฮาบ่เอาป้ายเหลืองๆนี่เป็นสัญลักษณ์ว่าเฮากำลังเฮ็ดงานนี่มาวางไว้บางคนมันโสหล่อพี่น้องทำท่ามื่นล้มแล้วก็ไปเคลมเอากับรัฐบาล แล้วเฮาก็สิถูกตำหนิอีกบาดที่นี่ว่าเฮ็ดความบ่ปลอดภัยให้เขา พี่น้องดังนั้นยายลินจะต้อง วางป้ายสีเหลืองอยู่ตลอดเวลา ให้เป็นสายตลอดระยะ อ่าตึกที่เฮาที่สิถูนะคะ ถูแล้วแล้วบาดนี่ เอาเหลือล็อตสุดท้าย แม่ลูกอ่อนมาพี่น้องเอ้ยผู้สาวส่ำน้อย นางบ่ค่อยโอเค ดอกเป็นคนจังไดดอก เออ รถมา ค่ะ อันยู่ลูกน้อยมารถเข็นที่จริงนะถ้าฝรั่งคนอื่นๆนี่เขาสิจอดรถน้อยแล้วเขาก็สิบอกได้ว่าฉันขอโทษเด้อฉันยางอันพาพื้นที่เธอถูใหม่ๆฉันขอโทษหลายๆฉันขอขยับป้ายเหลืองๆนี่ออกจากทางอันรถเข็นลูกฉันได้บ่ ฝรั่งที่เขามีมารยาทเขาสิเว้าจังซี่เด้พี่น้อง แต่อีนางสาวนี่นางสาวซ่านี่ อันอยู่รถเข็นลูกอัน ตำป้ายสีเหลือง ที่ยายลินวางไว้ล้ม ยายลินก็เลยเบิ่งอ้าว เพิ่นผู้นี้แหม คือเป็นแนวนี้ซั่นดอก พอเพิ่นเข็นลูกมาใกล้ๆยายลิน ยายลินก็เลยว่า เธอ เธอเฮ็ดจั่งซั้นบ่ถูกต้องเด้ ฉันก็ถูพื้นอยู่คันเธอ อันอยากยู้รถเข็นลูกผ่านเข้ามานั่นเธอก็เอามือนั่นจับป้ายสีเหลืองนั่นขยับออกก็ได้ นางก็เลยว่าให้ยายลินว่า เธอเอามาวางไว้กลางๆทางย่างนี่มันไผสิย่างไปได้ฉันบ่สามารถสิย่างไปได้เอาก็ยังบอกอยู่นี่เด้ เธอบ่ฟังซั่นบ่ฉันเว้าอยู่นี่เด้ก็ยังบอกว่าเอามือนั่นจับป้ายสีเหลืองนั่นขยับออกเธอก็เข็นรถลูกเธอผ่านไปได้แล้วเธอบ่จำเป็นต้องเอารถเข็นน่ะ ไปดันให้ป้ายเหลืองๆมันล้ม เออนางก็ว่า อันสิตายซั่นบ่คือบ่วางข้างๆวางอีหยังกลาง กลางๆ Morning วางอีหยังกลางๆไปหยังจังบ่วางข้างๆสิวางข้างวางกลางมันก็บ่มีปัญหา อย่าลิ้นวางสิเนาะอดเถียงบ่ได้พี่น้องคะอืม เธอฮู้บ่ว่าฉันกำลังถูพื้นอยู่นี่เธอเข็นลูกย่างพาพื้นฉันพื้นฉันมานี่คันฉันบ่วางป้ายสีเหลืองไว้นี่เธอล้มขึ้นมาเธอมื่นขึ้นมามันยากไผก็สิยากฉันอีกคือเก่านั่นตัวฉันก็เฮ็ดหน้าที่ของฉันเธออยากไปเธอก็จับป้ายย่างวางออกก็ได้มันบ่ได้มีปัญหาอีหยังร้ายแรงปานนั้นเออยายลินก็ใส่แล้วพี่น้องเอ๋ย นางก็ยู้รถลูกถีบตีนใส่เฮาต่ำต่ำย่างเข้าห้องปิดประตูเปิ้ง ไว้ยายลินก็วาง กระถางถูพื้นได้ย่างริ้วๆเข้าห้องออฟฟิศ รายงานทันทีเพราะว่ากล้องเพิ่นสิเห็นพี่น้องเฮาอ่าถูก treat แบบใด คนในตึกเว้าบ่ดีกับเฮานี่เฮาต้องรายงานเพิ่นเด้อพี่น้อง ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเฮาเองนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเฮาเอง โอ้รถหลายแท้คันบ่จั่งซั้น เฮานี่ล่ะสิอยู่ใน trouble พี่น้องค่ะยายลินเคยเงียบ เออเคยเงียบแล้วเคยบ่ใส่ใจ ถืกฝรั่งแกล้งพี่น้องดังนั้นยายลินบ่ปล่อยผ่านพี่น้องจ๋ายายลินก็แล่นลงไปอัน ชั้นล่างไปบอก officer เด้อว่าเด็กสาวแม่ลูกอ่อน ที่พักอยู่ห้องนี่ เบอร์นี่ เป็นจั่งซี้เด้อ เพิ่นก็สิมีกล้องเบิ่งพี่น้อง อ่าเฮาก็ต้องรายงานเพิ่นทุกอย่างเพิ่นสิถามยายลินว่าเขามีกิริยาแบบนี้กับเจ้าแต่โดนหรือไปหรือเพิ่งจะเกิดขึ้นมื้อนี้มีมาตลอดนั่นล่ะแต่ว่าบ่ทันได้ มีปากมีเสียงกันแบบนี้แต่ว่ามื้อนี้มันเกินไป ฉันก็เลยบอกเขาเขาก็เลยบอกกับฉันบ่ดี เธอ have a word กับเขานะเด้อ ยายลินก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ค่ะ officer เพิ่นก็สิรับฟังเพิ่นบอกว่าโอเคโอเค เพราะว่าเป็นหยังยายลินต้องรายงานทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในตึกนี่เจ้านายยายลินเวลาเข้าประชุมนี่ยาย เจ้านายยายลินสิสั่งไว้เสมอ บ่ว่าสิเป็นเหตุการณ์ใด ให้รายงาน officer พนักงานออฟฟิศที่ ดูแลตึกดูแล เวลางานอยู่ณมื้อนั้นให้หมดทุกอย่างพี่น้องค่ะเพราะว่าป้องกัน ป้องกันฝรั่งใส่ร้ายเฮาหาเรื่องให้เฮาพี่น้อง นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนในมุมหนึ่งที่ที่เฮ็ดงานนะคะ นอกเหนือจากความอดทนที่เฮาต้องอดต้องทนกับ กับคน ม่วนนี้แล้ว เฮาต้องคอยระแวดระวังภัยจากการถูกทำร้ายโดยที่บ่รู้ตัวอีกนะคะ ในตึกที่ยายลินอยู่นี่ เพราะว่าตึกยายลินมันเป็นบ้านพักฉุกเฉินคำว่าบ้านพักฉุกเฉินยายลินเว้าขึ้นมาซื่อๆค่ะพี่น้อง คันสิเว้าให้แย่กว่านี้มันก็ฟังดูแย่เนาะค่ะเนาะค่ะ มันเป็นหม่องคน เอ่อ สิว่าจั่งใดล่ะคันสิว่าเสื่อมโทรม ก็คือสิแย่ไปโพดพี่น้องก็เอาเป็นว่าหม่องคนบ่ บ่ดีปานใดอยู่ว่าซั่นเถาะไป ถ้าเป็นวัยรุ่นเป็นแม่ลูกอ่อนเป็นหยังซี้ก็ พ่อแม่บ่เอาแล้วนั่นแหมพี่น้องค่ะบ่มีหม่องไปก็ต้องมาหม่นอยู่อยู่ตึกหม่องยายลินเฮ็ดงานนี่เพื่อให้รัฐบาลจัดแจงที่อยู่อาศัยให้เขา พี่น้องค่ะดังนั้นแล้วมียายลินหัวดำคนเดียวเฮ็ดงานเป็นคนเอเชีย เอ่อคนเดียวที่เฮ็ดงาน อ่าอยู่ในตึกนี่ปนกับฝรั่งนะคะค่ะ ก็สิมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นอยู่เสมอๆเดี๋ยวยายลินสิมาเว้าสู่ฟัง ต่อต่อต่อไปถึงเรื่องเล่าวต่างๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ยาวเติบแล้วพี่น้องยายลินสิฟ้าวไปเฮ็ดงานก่อน โอ้ยเมื่อย <laughs> ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่รับฟังจนจบม่วนเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายลินก็สิขออนุญาตบาดคำจบไปส่ำนี้ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>